ต้องแจ้งแม่นเอากันรู้จักกันปะเนี่ยรู้จักกันปะเนี่ยโอ้ยสบายเนี่ย
มันสิเสียความตั้งใจผู้มันอยากแต่ง
แม่กันมาอยู่เป็นลูกเป็นเต้าล่ะบัดนี้
บอกได้ใช่ฟังอยากครับซื่อๆครับแต่มันบ่มีหมองมันบ่หลวม
กัน
ไว้ ร่วม
ให้ห้าให้แข้งกันบัดนี้
เป็นไงมือนี้ขึ้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแท้เฮ็ดได้ก็
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีหยังนี่ โอ้เซอร์ไพรส์เรื่องหยังนี่ บ่ทันรู้เลยครับนี่จักสิพาไปหยังไปไปไปขึ้นรถเพิ่นมา เอาแล้วเอาแล้ว มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ใช่ครับบอก
ก็แต่ว่าก็ดีใจนำคือเก่า เอาขอให้ราบรื่นขอให้ราบรื่นมื้อนี้ เนี่ยก็โก้โคกน้องหน้าเฮาอยากมีครอบครัวแล้วซั่น เพิ่นพ่อคนที่ถูกใจแล้วมื้อนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับไปเบิ่งน้ำกัน ไปขอสาวบอกง่ายๆ โอ้ย congratulation ตัวเนี่ยดีใจด้วยดิโอ้ แม่นแล้วบ่ 8 ชั่วโมง นี่บ้านหมู่บ้านข้างหน้านี่นะครับนี่ หมู่บ้านข้างหน้านี่แหละ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับ บ้านนาทม ตำบลนาทม นี่นะครับเอาถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว มื้อนี้เฮียโกเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์อย่างหนักเลย มาขอสาวบอกง่ายๆตามพิธีนี้เขาบอกมาขอสาว <laughs> ไปพ้อกันที่ไสมือใดบ่รู้แต่ว่ามื้อนี้โจโจมอย่างหนัก ผู้ใหญ่ถึงผู้ใหญ่ครับมื้อนี้นี่ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ ผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกกันแต่ว่า มีเอา <laughs> มาช้านิดนึงครับเพราะว่าเพิ่นได้คุยกันไปพักนึงแล้วเพิ่นกินข้าวกินปลาแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ การขอสาวนะครับ
รู้ว่าคนหูผู้ดี
เจอจ้ามันสอนได้ดิ
บ่ค่อยเห็นผู้สิงกับมัน
คนมันสอนยากดิ
พ่อเลี้ยง
เออเขาเลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงเขาได้น้อยหมด
ครับผมก็เลี้ยงเพียงน้อยๆก็ซ้ำพอซ้ำผู้มีบุญคุณคือเก่า
สมพอเบ่งออกละ
เออแม่นเลี้ยงเขา
ไปแสว่าได้ไปมาใส่เลยพอถามหาเนี่ย พ่อไปใส่ ถาม อีแกงอีลูกอีกุ้ง ไว้
เออแม่นบอกไว้ บอกไว้
ไว้ของอีกุ้ง
ไว้กับพี่น้องคนนี้ พี่น้องเป็นของขึ้นเนาะ
ทีมไปปลาเด้บ่ดีเด้
หมู่เดียวกันเนาะมาข้างหมด
ย่างก็มั่วหลายไป
เอา
มันเพิ่มเชิญบ่ได้เท่าบ่หลายดอก
โอ้เถิงมา
โอ้ยบอกบ่อยต่อมันก็แสบแล้วเนาะ ต้องบอกต่อแม่เนาะ
โอ้ยหามันก็อย่าแพงแท้
เดียวกันกับต่อกันล่ะ
เฮ้ยถ้าเดียวละมันต่อดู
วันซึมนี่
30 วัน
เนี่ยก็เดียว
ตั้งมือก็29ตั้งเดือน กล้องเต็มกล้อง
บ่ต้องแต่งแม่นดอกกันรู้จักกันปะนี่
โอ้ยสบายเนี่ย
มันสิเสียความตั้งใจผู้มันอยากแต่ง
ว่ามันอ้อย เอาอีหลีอีหลีเล่นนี่ซั่นนะ
ของแท้
ของแท้ เจ้าสาวบ่โอ้ลานไผ่เรื่องบัดนี้ปูเดินปูดิบัดนี้เนาะแล้ว
ขายมาจีขอบ้างจักครึ่งจักไหนนี่นะได้บ่
เครื่องแนวไหน
เพิ่งแน่ไหนล่ะพ่อให้บ้างเครื่องนึงก่อนหั่นล่ะ
เออ
20,000เนี่ย
เออ
ว่าง10,000ไปจังซี่บ่
แม่น
ว่างใบจังซี่บ่
เออน่ะสิจัก
บัดนี้มีมาบัดนี้มาอีก
พรมาค่ะ
ว่า
เออ
ก่อนมา
ถ้าบ่มากก็เด็กน้อยอยู่นำกันได้ก็ได้แหม่หาแฟนกันมาอยู่เป็นลูกเป็นเต้าล่ะบัดนี้
เนี่ยเดียว
เพียน้ำเพียไฟ
บ่ให้
บอกได้ใช่ฟังอยากขับซื่อๆขับแต่มันบ่มีหม่องมันบ่หลม
กันมา ไงสิก็มี
โอ้ยยังว่าก้ม
โอ้ยอย่าว่าคุ้มนี่
โอ้ยมัน
โอ้ไปแล้วนะเนี่ย
มันบ่ค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เออจะเดินมา
ได้พอ
สบายแต่น้อย
คือกันแล้ว
เตี้ย
เออกินฮอดคือกันละล่ะกินฮอดคือกันเดี๋ยวเขาก็เจอกันเขาสิแป้งสองคู่กันนะ
กันฟ้ากัน
ให้ห้าใครแข่งกันบัดนี้
แข่งกัน
ขยัน
เขาว่าสิใส่ฟันปลอมเนี่ยเขา
ของเงินจักหมื่นน่าจะมาผูกแขนหลาน
ให้มันละเด้อ
ใส่แกนนา
นะ
ท่านมึงขอยาขอไม่ตู้บาดนี่ บาดนี่ขอน้ำยาบาดนี่เป็นยากูเอิ้นอย่างตลกตลาดแล้ว
มันมีหยังหรอก
มาเอาหลานไปแต่เมียตู้จัน
วัดพอดีกับวัดเพราะว่าคนมาฟังตุ้มจริงโคตร ได้ยินแต่เสียงยังเรายังน่าโอนมาให้นะผูกแขน
ไม่ผูกคอใช่ไหมเหรอ
หมู่บ้านก็อยู่ทั้งพูนนะครับ ตรงหอยพุ่นจังน้อยค่ะหมู่บ้าน อันนี้ลักษณะแบบ บ้านสมัยนี้ยุคนี้เพิ่นก็สิออกมา เฮ็ดบ้านอยู่ตามหน้านะครับ ที่หน้า ก็สิเฮ็ดเป็นบ้านอยู่อาศัยไปเลยนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ก็พิธีหมั้นตามประเพณี ที่จริงก็เอาผู้ใหญ่ไม้สูงมาหากันนะครับ สองฝั่งเนาะ ผูกข้อผูกแขนหมั้นหมายกันไว้ครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ก็น่าจะเสร็จสิ้นพิธีแล้วครับมื้อนี้ครับ ก็ง่ายๆครับ บ่มีหยังมากมาย ก็เรียบง่ายตามประเพณีครับ ก็จะเดินทางกลับแล้วครับ บัดนี้เสร็จพิธีการหมั้นหมาย กินข้าวกินปลา ผูกข้อผูกแขนแล้วเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วญาติผู้ใหญ่ทั้งเจ้าบ่าวก็จะเดินทางกลับแล้วครับ BL Channel นะครับ ถ่ายทอดบรรยากาศการหมั้นสาวขอสาวตามประเพณีนะครับ ก็เป็นพิธีง่ายๆ เรียบง่ายของชาวบ้านแถวนี้ของเฮียโก้เฮาครับ โก้ ตระกูลสิงห์นี่แหละครับ มื้อนี้เพิ่นมาขอสายขอสาว มื้อนี้ได้เวลาเดินทางกลับครับ BL Channel ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ BL Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ BL ด้วยนะครับ ไป เมียอยู่ไปข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง กลับก่อนนะครับเด้อ ครับ โชคดีครับ
โอ้ แต่ว่าทิ่มตุ้มพุ่นน่ะ
ครับ
เอา โชคดี โชคดี
ครับผม
นี่แม่ เดี๋ยวไปจะไปยามเจอ
ไปครับผม จักเป็นผู้ใด เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เจ้าสาวอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นไปพ้อกันจีบกันแต่ยามใดนี่ โอ้ เซอร์ไพรส์ยังไง เอาครับ เสร็จพิธีนะครับ ก็เป็นพิธีเรียบง่าย ระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาว มื้อนี้มาหมั้นมาหมายไว้ซะก่อน
สิมาหาข่อยอยู่
เป็นกำหนดการตกแต่งหยังกันค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ BL Channel ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
บอกข่อยว่ามา